เด็กๆวง BUS วันนี้ขึ้นโชว์กับ ICONSIAM เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากๆครับ ตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาในปีที่2นะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆวันนี้ปีนี้ของไอคอนเขาจัดเต็มมากๆเป็นแบบสมกับเป็น Amazing Countdown จริงๆเขามีแบบเขามีลิฟต์ด้วยปีนี้แล้วก็เวทีสวยมากครับผมก็ happy มากที่ไอคอนชวนเรามาในปีที่แบบเขาจัดเต็มมาก
แต่ละคนก็ปีนี้มันแตกต่างอะไรยังไงกับปีที่แล้วครั้งที่แล้วที่เรามา
เราเอาเรื่องชุดก่อนไหมปีที่แล้วเราขาวทองปีนี้เราขาวเงินขาวเพชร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 
มีทองมีเพชร
เนี่ย
ชื่อธีมนะชื่อธีมอะไร
ชื่อธีมอ๋อชื่อธีมขาวเพชรเลยครับ
ขาวเพชรเลย
ขาวเพชร
White Diamond
White Diamond
ขึ้นไปโชว์ปีนี้กับปีแล้วอันไหนตื่นเต้นกว่ากันหรือว่าครั้งแรกหรือว่าตื่นเต้นเหมือนกันทั้งสองครั้ง
เหมือนกันเลยครับทั้งสองครั้งตื่นเต้นเหมือนทั้งคู่เลยครับ
เพราะว่าโชว์เนี่ยโชว์ทั้งปีแล้วกับปีนี้มันก็เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับโชว์มันแตกต่างกันแล้วก็ตื่นเต้น
กับปีนี้เตรียมตัวเยอะไหมคะเป็นยังไงบ้างตอนซ้อมตอนอะไรยังไงมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าพอ choreograph มาบอกโอ้โหว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
ก็ซ้อม
ตอนซ้อม
เมคอยู่ครับเราไม่ได้
อะไรนะ
ซ้อมแบบยังไงบ้าง
ซ้อมยังไงบ้างซ้อมยังไงบ้าง
เมมจัด
ซ้อมเต็มที่เท่าที่เรามีเวลาครับแล้วก็เราก็แบบเราก็เต็มที่ที่จะโชว์สิ่งที่เราซ้อมมาแล้วก็แบบเราอยากทำให้ทุกคนแบบสามารถชอบสิ่งที่เราซ้อมมา
คืออยากให้มาตรฐานโชว์พวกเรามันแบบมันดีขึ้นไปอีกครับแล้วก็ทุ่มเวลากับมันทุกเขาดาวเลย
จะบอกว่ารู้สึกว่าเวทีมันยิ่งใหญ่มากครับปีนี้แล้วก็มีแบบมีลิฟต์มีอะไรด้วยเราก็แบบว่าได้ซ้อมกับลิฟต์มาด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเวทีมันใหญ่แบบใหญ่มากครับรอบนี้
เป็นยังไงมีหอบไหมพอเดินทั่วมีหอบมีเหนื่อยไหมแอบหอบไหมเวทีเขาใหญ่อ่ะ
มีสนุกสนุก
สนุก
จริงวันมาบล็อกก็มีความแบบว่าแบบมันมาเจอลิฟต์ของจริงแล้วต้องจูนใหม่
แล้วตำแหน่งการเดินการยืนเป็นยังไงบ้างโหต้องเราต้องเต้นด้วยต้องอะไรใช่ไหม
ตำแหน่ง
ก็สูงอยู่นะ
แต่ว่ามั่นใจครับมั่นใจในทีม stage ว่าแบบจะให้แบบโชว์เราช่วยส่งเสริมกันไปได้
ใช่ครับ
โชว์วันนี้แต่ละคนชอบอะไรความพิเศษของมันชอบตรงไหน
ผมว่าทุกคนน่าจะชอบเพลงพิเศษ
เพลงหนึ่งชอบทุกเพลงครับที่มาโชว์วันนี้แล้วก็ชอบที่ได้โชว์ที่ ICONSIAM
ชอบที่ได้เจอทุกคนด้วยครับผม
ชอบยูครับชอบยูครับยูไอชาย
เกี่ยวอะไร
พูดถึงความสำเร็จ
ถามว่าชอบอะไรกันวันนี้
หน่อยเป็นยังไงมาบ้าง
ในโชว์
ความสำเร็จของปีนี้
ความสำเร็จของปีนี้
ปีนี้ก็ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่เป็นครั้งแรก
ใน The World
ใช่ครับก็เป็นหนึ่งก้าวใหม่ของพวกเราแล้วก็เราก็ได้โชว์ต่างประเทศแบบ festival เป็นครั้งแรกด้วยเป็นครั้งแรกครับก็เป็นอีกก้าวหนึ่ง ของวงพวกเราเหมือนกันก็เรา appreciate มากแล้วก็ดีใจครับ
แฟนๆแบบ support เราดีมากๆอะไรเงี้ยทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้ที่เรายังมีแบบทุกคนแบบรักเรามากๆแบบ support เรา
ผมรู้สึกว่า แฟนๆชาวไทยอ่ะ เหนียวแน่นกับพวกเรามากๆ แล้วเขาเป็น safe zone ของพวกเราจริงๆที่เหมือนเรารู้ว่า เขารักเราแล้ว support เราแบบเต็มที่แน่นอนไม่ว่าเราจะทำอะไรแบบแตกต่างกัน หรือว่าทำอะไรที่แบบว่า ไม่ว่าจะเป็นรายการไม่ว่าจะเป็นโชว์ที่ไหน
ฝั่งนั้นล่ะคะสักคนนะ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
ไม่เป็นไรครับอ๋อ
อยากมีอะไรเล่าสู่ต่อให้แฟนๆ
เล่าว่าแบบปีนี้ความสำเร็จของเราแบบ checklist อะไรใดๆในปี
ความสำเร็จในปีนี้
ที่ผ่านมา
ความสำเร็จในปีนี้
ความสำเร็จในปีที่ผ่านมาอยากเล่าอะไรให้
เขาเรียกว่า recap ปี 68
นอกจาก
เราสำหรับ BUS
นอกจากคอนใหญ่กับ Summer Sonic ที่จินพูดไป
อัลบั้ม
BUS Day ครับ
BUS Day ปีที่2ครับผม
BUS Day ปีที่2ก็ถือว่า ปีนี้เราจัด 2 วันด้วยแล้วก็ถือว่าเป็น ผ่านมาได้แบบอย่างดีครับแล้วก็มีความสุขมากครับ
คิดว่าแบบปีหน้าอะไรเงี้ยในปี 69แฟนๆเราอยากเสิร์ฟอะไรให้กับแฟนๆอีกไหมแบบใจเราอยากเสิร์ฟ
จริงผมรู้สึกว่าคือปีนี้สิ่งที่เราแบบได้กลับมาเพิ่มด้วยก็คือแบบเรื่องของการทำเพลงที่เราแบบว่าเอาตัวของเราเข้าไปอยู่ในกระบวนการมากขึ้นผมก็เลยหวังว่าแบบในปีหน้าๆนะครับผมไอ้ผลงานที่เราจะปล่อยออกมาเราจะได้มีส่วนร่วมแล้วก็มีความเป็น BUS
อยากรู้ความแตกต่างเมื่อกี้บอกว่าปีนี้เราได้เอาตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำเพลงเป็นยังไงบ้างกับตอนแรกที่เราแบบไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากแต่ปีนี้เอาตัวเองเข้าไปทำ
มันก็ท้าทายพวกเราเหมือนกันเนาะที่เราจะต้องแบบ คือมันก็เป็นครั้งแรกๆของพวกเราทุกๆคนเลยที่ได้ทำอะไรแบบนี้
แล้วก็
แต่ว่ารู้สึกว่าความท้าทายนี้มันแบบว่าเราชอบมันที่เราได้เอาตัวเองใส่เข้าไปในผลงานของเรารู้สึกว่าเป็นผลงานที่เหมือนแบบเป็นตัวเราครับ
ใช่แล้วรู้สึกว่าในผลงาน ตั้งแต่อัลบั้ม2ที่เรามีส่วนร่วมมันมี เรื่องราวของเราเข้าไปมากขึ้นครับ เป็นตัวเรามากขึ้น
โอเคเนาะโอเคท้ายที่สุดเด็กๆฝากผลงานหน่อยลูกแล้วเดี๋ยวค่อยสวัสดีปีใหม่อีกรอบนึงฝากหน่อยมีอะไรปีหน้าอะไรยังไง
ปีหน้า
ครับผมปีหน้าผมให้คนนี้พูดดีกว่า
มีสี่อย่างมี5อย่างครับก็คือปีหน้าเนี่ยเราจะ comeback ตอนช่วงมกราครับก็คือเปิดมาปีใหม่ก็คือล้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะ comeback เลยเป็นซิงเกิลที่4ของวง BUS
ซิงเกิลที่4
ใช่ครับ
อัลบั้มที่2
อัลบั้มที่2ใช่ แล้วก็มีได้ไป Stage M Countdown ที่เกาหลีช่วงเดือนกุมภาพันธ์ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็มี cover project ตอนนี้ปล่อยไปแล้ว8คนเหลืออีก4คน ตอนนี้คนล่าสุดคือพี่มาร์ค แล้วคนต่อไปคือผมเอง มกราเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง live session BUS X DICE ครับ ไปดูได้ที่ YouTube ทาราเลเวลหรือ BUS หรือ DICE ก็ได้ มี 4 เพลง
ครับ
แสดงว่าปีหน้าก็ผลงานเสิร์ฟแฟนคลับแบบฉ่ำๆแน่นตั้งแต่ต้นปี
ต้นปีก็แน่นแล้ว
ใช่เลย
มีแน่นอนครับ
มกราเปิดปุ๊บล้อมหนึ่งมาเลย
เปิดปุ๊บมีงานปั๊บ เปิดปั๊บมีงาน
ปุ๊บ
เปิดลุกปั๊บปั๊บ
เปิดปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เด็กๆสุดท้ายค่ะสวัสดีปีใหม่แฟนๆแล้วก็อวยพรนิดนึงนะคะ
โอเค
พี่คุณปะ
พี่คุณแล้ว
อวยพรปีใหม่
ครับ Happy New Year นะครับผม สิ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 ก็คือความสุขของทุกคนนะครับผมก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ใครไปเที่ยวไหนก็เดินทางปลอดภัยครับผม แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ
โอเค
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
Happy New Year ครับ
นะคะ
นะ
พี่อยากถามนานๆนะแต่พี่
ข้างหลังขยับให้เป็นร่องๆให้เห็นทุกคนนะลูก
ข้างหลังหารูตัวเองด้วย
เออเอาลงไป
อะไรกัน
ต้องปิดเหรอ